สวัสดีครับวันนี้จะพาไปดูอุลิ่งกับเีอิงออฟฟิเชีเ้อกินข้าวไม่ยกไปไหนหรือไงี่พรไินั่รไทยดันกเเลยสะา่ป่าต้า่า้าอะไรไดรังกว่าด้นะมีน้องตุงมตเลยพี่พี่กันชัยนะครับพี่น้องสุดยอนเลย คาดวมาโอ้คาดมาลากไปเรื่อยๆคาดวมาก็ไปเรื่อยๆไม่คาดหวังโอเคถ้าคาดหวังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ได้สิเรือยๆแล้ยองค์นี้แต่ว่าร้านก็ยังดีโอ้คาดวมาน่าจะถึงร้านแล้วทุกคนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไก่สองไก่ตัวนี้ก็ได้ซีฟลอมอะไรกันติดตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะทุกคนนี่จะพวกเรื่องอะไรตอที่มันมีกระสอนก็พัฒนลมได้ตัวนี้ข้อสอน วางบนบ่อนางมะลุม uhm ไ่ฮะครับกนเา่ท like, อัีกอเามาเหนื่อยเอาอะไรมาหนือเอาอะไรมาหนือเขาเป๊ะอยู่แล้วเปเนะันนื่อแตงุมาัพกีมมือไมนีอไมือืด้เห็นไปกินปลาเมื่อกี้นี่ เข้าใจกับคไปถ่ายคลิปเรามีคนมาม้นไว้เนี่ยมาเนี่ยบอสเนี่าบอสเี่ยมาบอสสุดยอดเลยี่้อเห็นนี่เลยไม่เสอสก็มาคอมเมนต์ไม่บอมันรอะไรเสียเปล่าฮะยังรอดูทุกเรื่อง่ะมากมากที่ปอไม้ไหมล่ะถ้าปอไม้เปเรื่อย

เรากายซิบแล้วขึ้นเมื่อยพอันไลนที่เบียบอกให้นัเบียกูของก็กดมาทั้งเดีพ่อน้ามูอยู่นี่ขึ้นเมื่อยเมอยก็เมอยแล้วไงลฉันบัดเบื่อแล้วก่เล่นแก้โซ่ฉันจุบัดเบือเลยฉันเมื่อย ไปแล้วขาเต้นแล้วาไปคือไปไม่แฮแล้วขาเต้นเรเ่ยนี่เดี๋ยวเดีไปสัมผัสขึ้นตันเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยสัมผัสได้บอเอา้หึหึหา่างัเละะจแล้วแล้วผ้าว่างแล้วรไสัมผจอย เพราอย่างนี้ม่ผผอย่างนีเโอเคครับสวัสด,ดีครับ <c oughs> คลิปนี้ฝากไว้สักนิดครับพี่น้องพอกันไม่คิปหน้าครับ